วันนี้เรามาเล่นเกมใหม่ครับ EP 2กันอีกแล้ว แล้วผมไปเปลี่ยน skin ใหม่แล้วด้วย นี่ skin นี้เลย ไป ตอนนี้ผมแก้สระว่ายน้ำไปแล้ว มันก็จะไม่มีคลื่นอะไรแล้ว นี่ อันนี้ก็จะเป็นเหมือง ขุดมาได้ประมาณนี้ แล้วก็มีหมู่บ้านอยู่ตรงนั้นด้วย เราจะไปหมู่บ้าน เอ้ย มาถึงหมู่บ้านแล้ว อู้ ว้า เกือบตายแล้ว นี่น้องหมู ก็จะเป็นข้าว ยังไม่หิวเลย อู้ย เราไปดูข้างในดู มีอะไร มีอะไร แค่นี้เหรอ โอ้ย ข้างบน ว่ามันมีแค่นี้จริงเหรอ มันมีอีกเนี่ย เออ ไม่มีอะไรเลยอะ ไม่เห็นมีกล่องเลย แต่ว่ายังเหลือบ้านนู้นเป็นบ้านสุดท้าย แต่มีปราสาทตั้งผมสามสี่อัน นี่ไงกล่อง ชุดเกราะด้วย ชุดหนัง ขอใส่ก่อน แล้วก็ใส่ ปึ๊บ ไง มันยังมีตรงนั้นอีกนะ ปึ๊บ นี่ ชั้นบนก็ อ่ะ นี่ชั้นล่าง ทุกคนแค่นี้เหรอ นี่ขอเหล็กหน่อย ทำไมหมู่บ้านนี้ไม่มีโกเลมเลย โกเลมอยู่ไหน โกเลมอยู่บนนู้นหรือเปล่า จุบ ชั้นแรกไม่มีอะไร ชั้นที่สอง ก็ไม่มีอะไร ชั้นที่สามไม่มีอะไรเหมือนเดิม มา ขอบันได ยี่ได้บันไดมาแล้ว เฮ้ย เอ๊ะ ชั้น สอง ไม่มี ชั้นสามไม่มีอะไรเหมือนกัน ไป กลับ ไม่มีอะไรเลย เราไม่ได้สำรวจตรงนี้เลยนี่ ตรงนี้มีอะไร จุบ สรุปไม่มีอะไรเหมือนเดิม ไม่ผมจะทำชั้นใต้ดิน ทำชั้นใต้ดินเสร็จแล้ว
ช็อกโกแลตด้วย
เงาช่างเลย จิตนอน
แล้วจะมีการตั้งวอลลุ่มนะครับเพื่อที่จะให้ทางผู้เสียหายจากหอเนี่ย ติดต่อเข้าไป พรุ่งนี้ก็จะมีเป็นรูปธรรมมากขึ้นเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะครับพักสักครู่หนึ่งครับ
โอ้ตื่นมาตอน ว่ายน้ำ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วอ่ะ อะไรเนี่ย มันคือหอยเหรอ
สั่งงานด้วยเสียงผ่านมือถือแค่เรียกคอปเปอร์
หรือคืออะไร
11
โอ้มีเตียงสีดำเมื่อกี้มีเตียงสีดำ
คุณผู้ชมครับ
สามารถย้อมสีดำได้
ไปที่สมุทรปราการนะครับกรณีของ
แต่คราวนี้
หนุ่ม 25 ร้องนะครับบอกว่าพ่อแม่เนี่ยไปถูกอดีตผู้ใหญ่บ้านหัวร้อนนะครับ
มีดอกบ๊อบบี้ไม่ดิ มีดอกสีฟ้า
ชักปืนกระหน่ำยิงนะฮะ
สามารถ
บ้านเนี่ยจริงๆเขาเป็นญาติกันแล้วบ้านรั้วติดกันครับคือปมเหตุเนี่ยมาจากการที่สร้างทำกำแพงรั้วถ้าจำไม่ผิดนะเรื่องแบบนี้เราเคยทำจำได้ไหมที่เป็นญาติกันแล้วก็สร้างกำแพงรั้วขึ้นมาสุดท้ายก็มีการต่อยกันแล้วสุดท้ายทางฝั่งของผู้ก่อเหตุก็เอาปืนยิงแม่ก็ตาย
ทำ อย่างนี้ นี่ยังทำอย่างนี้ ปื๊บ
จำได้ไหม
ได้มาแล้ว
อันนี้ลักษณะคล้ายๆกันเลยคุณผู้ชมครับแต่เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะฮะเราไปดู
เนี่ยเตียง
เอาค่ะไปขึ้นไปทางนู้นเร็วยายจะเอ็นอีก
เออดอกอะไรเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย
นี่ก็เป็นคลิปนะฮะที่ฝั่งทางลูกสาวคนก่อเหตุถ่ายเอาไว้ได้นะครับช่วงก่อนเกิดเหตุ
อะไรเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย
ที่นายมานิตครับอายุ 62 ปีเป็นคนที่ก่อเหตุเนี่ยเดินไปถามช่วงที่มาเจาะรั้วบ้านนะครับทำให้บ้านข้างเคียงพอรู้ว่าจะมีการเจาะกำแพงฝั่งบ้านตัวเองก็เลยไม่ยอมรวมถึงนางสุรินทร์อายุ
ไว้ตกแต่งเหรอ
50 ปีสองผัวเมียที่อยู่ข้างบ้าน
เปิบ ปืบ
จากนั้นเนี่ยนะครับ
มือ
เหตุมันบานปลายคุณผู้ชมครับเพราะมานิตเนี่ย
โอ้ย
บอกว่าเดี๋ยวยิงหัวซะเลย
อันนึงไงเบา
ฝั่งคู่กรณีก็ท้าทายว่ากล้ายิงหรือเปล่าล่ะมึงอะมานิตวิ่งกลับเข้าไปครับแล้วไปหยิบปืนในบ้านแล้ววิ่งไปยิงสองผัวเมียที่หน้าบ้านโดยได้ยินเสียงปืนดังขึ้น 9 ครั้งนะครับทำให้ทั้งคู่นั้นเสียชีวิตคุณผู้ชมมานิตเองก็ขับรถหลบหนีไปนะครับเหตุเนี่ยเกิดช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้ครับภายในซอยบุญถนอมตำบล
เนี่ยนี่ไงนี่ไง วันนี้เราก็ขอจากไปด้วยบ้านหลังนี้แต่ก่อนอื่นขอเอาไอ้อันนี้ออกไปก่อนนี่เขาตัวเต็มอ่ะมันเยอะจริงๆอ่ะอันเนี้ยเกลื่อนกาดหน้าบ้านนู่นนี่นั่นหมดเกลื่อนกาดอ่ะจะต้องเอาออก
เหมือนกันว่าลุงก่อเหตุยิงไปทั้งหมดกี่นัด ตำรวจใช้เวลาในการติดตามตัวลุงมานิด3 ชั่วโมงค่ะ สุดท้ายไปจับได้ตอนที่หลบหนีไปหาญาติที่จังหวัดชลบุรีนำตัวกลับมาสอบปากคำที่สภ.สำโรงใต้ มาถึงช่วงประมาณ3 ทุ่มที่เกรงว่าตนเองจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ไม่เอาแล้วแล้วนะ
อยากขอความเป็นธรรมให้กับคุณพ่อคุณแม่ก็คือนายอำนาจและนางสุรินทร์
อยู่ที่เดิมของแกเลย
เป็นญาติกันนะคะ แต่สุดท้ายแล้ว ปัญหาจากการทำกำแพงรั้ว ก่อเหตุยิง เสียชีวิตไป2 ศพค่ะ
นี่ครับ ทางเราเองก็ได้
เอาโยนทิ้งไป
คลิปเพิ่มมาหนึ่งคลิปนะฮะ
โยนทิ้งน้ำไปดิ
เป็นคลิปที่ทางฝั่งของลูกสาวผู้ก่อเหตุเขาถ่ายเอาไว้ได้นะครับเอาลองดูอีกหนึ่งคลิปนะ
แล้วก็ บายบาย นี่ อย่างนี้ นี่ ขอดูหน่อย กู ฉันจะฟังได้แล้วนะ กูฉันจะฟังได้อีกครั้งแล้วนะ
นี่เราได้มา
โอเคเราขอจากไปเพราะกับหลุมศพไอ้อันนี้